ขอกันมาเยอะเหลือเกินสำหรับ JAK ลูกซอง อภิมหาภัยนรกล้านปีแสง สุดเกิน แล้วคลิปนี้ก็บอกเลยว่าเป็นคลิปที่ผมร้อนวิชานะครับเนื่องจากว่ามีคนขอเข้ามานะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะลองเล่น JAK นะครับ บอกเลยว่ามันของแท้ครับ ไฟลุกโชนมาเฮ้ย แล้วนี่ก็เป็นต้นเหตุของคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ inspire จากเพื่อนๆ เอฟ ซี ของเรานี่แหละ ที่มาทวงถามนะครับ อยากให้ผมเล่นแม็กไฟนั่นเองนะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ตั้งตัวนะครับ อาจจะลงดึกนิดหน่อยนะครับ แล้วนี่ก็เป็นช่วงที่ผมฝึกวิชานะครับ ลองแต่งลองยิงลองโอ้โหใช้เวลาไปน่าจะหนึ่งชั่วโมงได้นะครับ ลองใช้ลองไปเล่นด่านธรรมดาอะไรเงี้ยจนได้ตกผลึกเป็นของแต่งที่ลงตัวนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคลิปวิดีโอแรกนะครับที่เรามาลองเล่นนะครับย้ำว่าลองเล่นนะครับแม็กไฟร้อนระอุของเจ้าตัว JAK ครั้งแรกครับ บอกเลยว่าคลิปนี้ร้อนวิชาจัดนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับเฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ยโอ้โหเอาครับ สวัสดีทุก โอเคครับ สวัสดีทุกคนครับเป็นไงเปิดมาแบบนี้เอ้ยลิ้นไปแล้วเนี่ยเปิดมาแบบนี้ทุกคนอาจจะงง แต่ว่ามาทดลองกันดีกว่านะครับ นี่เลยครับผมทุกคนครับ JAK ฮะโอ้ยขาโมทองซะด้วยทำไปเล่นไปกราบสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นเป็น JAK นะครับ ซึ่งผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่า ผมโอ้โหเพิ่งจะซ้อมกระสุนไฟนะครับ ไม่แน่อาจจะเป็น meta กระบอกใหม่ที่ผมซึ่งโหดก็ได้อาจเป็นไปได้แต่เว้ยโอ้โหแต่ประเด็นคือตาแรกแล้วผมมาเจออ่าเป็นด่านนี้มันก็ไม่ค่อยเหมาะกับเจ้าตัว JAK หรือเปล่า ขวามือยับ ขวามือยับวิ่งก่อนเลย ผมวิ่งปาดก่อนเลย เอาดิโอ้โหผมไม่สนครับวิ่งใส่อย่างเดียวครับ ทุกคนคือผมจะมาพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือช่วงนี้เนี่ย JAK มันมีกระสุนใหม่เข้ามานะครับซึ่งกระสุนใหม่เนี่ยก็ได้รับจากภารกิจนะครับ ซึ่งภารกิจของมันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ และทุกคนก็สามารถเข้าไปรับได้มันเป็นกิจกรรมเนาะเรียกว่าเป็นเหรียญกิจกรรมเลยครับทุกคน <laughs> เอาดิ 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 ไปเปล่าโอ้โหคือมันเป็นกระสุนไฟนะครับ หรือว่ากระสุนไฟเทอร์ไมต์นั่นแหละก็คล้ายๆกับแมนโอวอลนั่นแหละทุกคน แล้วก็มันมีคุณสมบัติพิเศษก็คือแบบ พอต้นตูนอะไรวะเนี่ยลิ้นผมพันมาก เพราะว่าผมแบบเพิ่งไปซ้อมมาแล้วก็แบบใจร้อนไง โอ้โหมันก็มีเหมือนกันนะดิโอ้โหจังหวะเฮ้ย โอ้โหอะไรวะ เดี๋ยว reload แป๊บนึง คือผมก็เซ็งที่มันมาเจอด่านนี้ไงประเด็นอะเอาดิโอ้โหขาดเม็ดเดียว เอาปะล่ะเอาปะล่ะนอนก่อนเลยนอนก่อนเลยใจเย็น เอาดิ โอ้โห JAK ระยะ สามสิบห้า หมื่นปีแสงล้าน เฮ้ยเฮ้ยกระตุกอะไรวะ
Be advised, hostile predator.
โอเคได้ครับ สวยเลย สวยเลย แต่ว่าใจร่มๆก่อนครับ เหมือนกับว่าทีมของเราอะไรกันครับเนี่ย
We're losing this fight.
เอาดิ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นตั้งสติก่อน เปิดคลิปมาอย่างนี้ผมค่อนข้างสติเตลิดนะครับ เฮ้ย เจอวะ หืม ประเด็นคือกระสุนผมเหลือสามนัด โอเค บริจาคเลยแล้วกัน แต่ว่าบริจาคง่ายๆไม่ได้ดิ
It's too close. Fight harder.
มันบริจาคง่ายๆไม่ได้ดิเพื่อน ปุ๊บ
Friendly Shock R C is coming.
ปุ๊บโอ้โห รถผมไปทางอื่นวะเฮ้ย โอเค แต่ว่าตอนนี้ ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบแปด นะครับ เอาวะทุกคนเดือดจัดนะ JAK นี่เป็นอะไรที่ อ่า ค่อนข้างที่จะ โอ พี ใน บี อาร์ มากๆนะครับ แต่ว่าใน เอ็ม พี ผมก็เพิ่งจะมาลองจริงๆจังๆนั่นแหละ แต่ว่า โอ้โห ระดับผมเล่น JAK แล้วมันจะง่ายๆได้ไงล่ะ อุ้ย เอาอ่ะ เราขึ้นไป สามสิบต่อยี่สิบเก้า ก่อนเลยทุกคน อย่างตึง โอเค ก็ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่รู้ เพราะว่ามีคนขอมานั่นแหละ แล้วผมก็ เอ๊ะ มีจริงๆเหรอกระสุนไฟ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทดลองมาตั้งแต่แรกนะครับ แล้วเมื่อกี้ก็ไปซ้อมใน Training Mode นั่นแหละ แล้วหลังจากที่ไป Training Mode มาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็แบบร้อนวิชาไงตอนเนี้ย อุ้ย โอ้โห สไนแบบว่าเล็งพอดีเลยว่ะ สามสิบเอ็ดต่อสามสิบ แต่ว่าด่านนี้ผมไม่ค่อยโอเคว่ะ แต่ว่ายังไงผมก็เอ็มอยู่แล้วแหละ โอ้โห ขนาดนี้แหละเอ้ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย แรงอ่ะ เล่นแรงอ่ะเพื่อน วิ่งก่อนเลย
We lost the lead.
ไปดิ อุ้ย กระสุนหมด โอ้ย เฮ้ย โอ้โห หลบก่อน โอเค ขอบคุณมากเพื่อน เอ้ย โอ้โห ใครมา โอ้โห ระยะใกล้เลยว่ะ มันเริ่มเข้ายากนะครับ เพราะว่าจุดเล่นของ JAK เนี่ยค่อนข้างยากนะครับผม และตอนนี้คือกระสุนไฟเนี่ย ผมก็น่าจะมีคลิปแบบว่าแยกสอนแบบให้ทุกคนดูจริงๆจังๆแหละ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า เอ้ย แป๊บนึงนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้มันใหม่มากๆ มันใหม่มากๆสำหรับผมนะ
Heads up, enemy U A V spotted.
เอ้า แล้วโดน โอ้โห โดนไฟตัวเองตุยฮะ เอาดิ โอ้โห เราจะเล่นกับเราแต่ว่าดูทรงแล้วแพ้ว่ะ เอาดิ โอ้โห ได้ว่ะ ได้ว่ะ สี่สิบเก้า สิบเก้า ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย เอาดิ โอ้โห แล้วดูการพีคของผมครับ เฮ้ย แล้วใครจะสู้ไหวอะไรอย่างงี้ เอาดิ กระโดดยิงไปดิ เอาดิ จะวัดเหรอครับ โอ้โห แล้วใครจะวัดกับผมได้อย่างงี้
C is coming.
ไปก่อนเลย เอาไปก่อนเลย นี่ เอาไปก่อนเลย
Deployed.
เอาไปก่อนเลยแล้วก็นอนก่อนใจเย็น เอาไปก่อนเลยโอ้โหไม่ได้เฮ้ยสวยเลยห้าสิบต่อห้าสิบเอ็ดครับแล้วตัวพลิกเกมคือ JAK ว่ะเฮ้ยทำเป็นเล่นว่ะนี่คือครั้งแรกของผมเลยนะครับที่เล่น JAK แบบจริงจังอะนะทุกคนคือโดยปกติแล้วผมก็ไม่ได้เล่นหรอกนะครับ แล้ววัดเหรอแล้ววัดเหรอแลกกันไปดิโอ้โห คือมันเป็นกระสุนเทอร์ไมต์นะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น damage ที่เราต้องเอ่อเขาเรียกว่ายังไงอะก็ต้องแชร์กันนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะชนะอยู่แล้วเนี่ยมาปะล่ะ ขอบคุณมากที่มา เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่เห็นว่ะทุกคนโถยตะตัวสุดท้ายขอชนะเหอะตาเนี้ย เออพลิกมาชนะได้โอ้โหแล้วดู เอ็ม วี พี สักก่อนนะครับผมทุกคนครับโอ้โห เอาว่ะผมมั่นใจอะแต่ด่านนี้มันเป็นด่านที่แบบไม่เหมาะกับ JAK มากๆแต่ผมดัน เอ็ม วี พี ว่ะทำไปเล่นก็จัดไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ด kill อะครับทุกคน เฮ้ยป่ะเดี๋ยวเราลุยต่อเลยแล้วกันนะครับผม let's go แล้วคืออย่าบอกนะว่าเกมมันจะเล่นตลกกับผมอีกแล้ว อะไรวะเขาน่าจะมาด้วยกันแต่ขออนุญาตนะครับปิดไมค์กระดือโดนนะ เอาไงดีวะแล้วผมเล่นซองแล้วมันไปยากอะดิ <laughs> sniper sniper แล้วก็กับ JAK เนี่ยนะคนละโลกเลยนะเฮ้ยโอ้โห จึ๊บจึ๊บโอ้โห อืม ทานโทษครับทุกคนผมทานโทษนะครับ ทานโทษนะครับ โอเค มาดิ เอาดิ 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 มาดิ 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 เอาอีกเวลามุมเนี้ย มาดิ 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 <laughs> ไม่หลับไม่จำจริงๆมาดิ <laughs> เอาเฮ้ย อุ้ยยังอยู่ที่เดิมเลย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวสุดท้ายขอได้ปะ ตัวสุดท้ายขอปิดเลยแล้วกัน โอเคสวยครับ เอาล่ะรอบนี้แหละเว้ย เฮ้ยเจอด่านที่ใช่สักทีมาครับแต่คือเมื่อกี้คืออาจจะตัดเร็วหน่อยนะเพราะว่าต้องเล่นสไนจริงๆกับด่านนั้นไม่ไหวครับเอาล่ะ JAK ด่านนี้เอาจริงด่านนี้ก็มุมเล่นเยอะเหมือนกันแต่ว่าพอโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยดักลึกเนี่ยบางทีก็เล่นยากนะเนี่ยอย่างเช่นผมออกกลางเนี่ยก็ออกยากแล้ว เมื่อกี้ก็ลืมแล้วผมจะพูดอะไรนะ <laughs> ช่างมันนะครับถือว่าคลิปนี้เป็นการลองเล่น โอ้โห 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 นี่แหละปัญหาถ้าเขาโผล่แค่หัวหรือครึ่งตัว JAK จะเป็นปืนที่เล่นยากก็เพราะอย่างนี้แหละ เฮ้ย โอ้โห ดูดิครับ จากจะถนัดโดนเล่นเองซะแล้ว เล่นซ้ายเอ้ย ด่านนี้เอาจริงไม่เหมาะว่ะ เอาดิ เออ มาดิ จะมาหลบทำไมตรงนี้ วิ่งเลยป่ะ เฮ้ย เอาปะล่ะ ไม่ต้องรีมาแล้ว มา เออ เอาดิ เอาดิ อยู่ตรงนี้แหละ เอาดิ คาหน้าไปดิ เอ้ย เอาดิ ไปสองอีกแล้ว โอ้โห เอาอะเฮ้ย โอ้โห สวย แต่ว่าเจ็บว่ะเพื่อน เจ็บว่ะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เครื่องมันตื่นอีกแล้วว่ะ JAK จะได้กี่คิวมาดูกัน ฟึบ ปาดไปก่อนเลย มาเลยมา
We've taken the lead.
เฮ้ย โอ้โห วิ่งวิ่งวิ่งโหเกือบไปแล้วครับทุกคน ช็อตเมื่อกี้ เอาดิ ไปสองอีกแล้ว เคลียร์ใจเย็น เฮ้ย
Objective almost complete.
เข้าบ้านวะ
Keep it up.
เฮ้ย โอ้โห
Friendly Shock R C is ready. Hunter killer drone on standby.
วิ่ง วิ่ง ไปรถครับ
Friendly Shock R C is
รถจับ ไป โอเค สวย ยี่สิบหกต่อยี่สิบครับ เรากล้าเข้าครับผม เราไม่แอบอยู่แล้วครับ เราเล่น JAK นะทุกคน อย่างเดือดว่ะ อันนี้ก็ครั้งแรกของผมจริงๆนะ เพิ่งจะมาจับเลยนะครับทุกคน ยังไงก็เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ โอเค หลบเลย เอ้ย มา ดิ
We're almost there. Keep it up.
โถ่ไอตัวนี้มันตามันรู้จุดเว้ย เขาส่วนใหญ่แล้วผมรู้สึกว่าเขาแอบกันมากนะ แต่ว่าผมจะดันจนเขาเสือทรงอะเพื่อนหันมาดูมองผมทำไมวะเนี่ย อะไรเพื่อน อะไรครับเนี่ย หันมามองผมทำไม อย่างต่ำถ้าผมจะทำสำเร็จอะถ้าตานี้ถึง ยี่สิบ คิว เดี๋ยวผมก็จบที่ตานี้แหละ แต่ว่าถ้ามันไม่ถึง ยี่สิบ ผมจะเล่นต่อเรื่อยๆจนกว่าจะจบ สวย เฮ้ย เข้าบ้านเรา เอาดิ โอ้โห แล้วโดนไฟตัวเองอีกแล้ว <laughs> โดนไฟตัวเองตุยครับทุกคน <laughs> ผมโดนบ่อยไปละ ต้องเอาเพอกันระเบิดมาหรือเปล่าวันนี้อยู่ใกล้ไม่ได้เลยเข้าตัวเองเบิร์ดเคเปิดเกาะอะไรครับ เล่นบ้านเขาดีกว่ามันกว่าเยอะ ไหวไหมเพื่อน โอ้แสบตาเว้ย แสบตาเว้ย เอาปะล่ะ อุ้ยอุ้ย มาดิ เอ้ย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  แล้วผมใส่สุดไง โอ้โห ไม่ต้องกลับ เออ เออ โอ้โห มันเห็นผม แต่ว่าก็ถ่วงเวลาให้เพื่อนไปคิวมันได้ครับ ตอนนี้ สามสิบเก้าต่อสามสิบเอ็ด เฮ้ย เอาว่ะ เอาเรื่องว่ะ JAK โคตรสุดอะตอนนี้คือเอา เอาว่า เอาเป็นว่าคลิปนี้คือ คลิปร้อนวิชาแล้วกันนะครับ เฮ้ย โอ้โห โถ่เอ้ย คือผมหลบไม่ได้อะ มุมเข้ามามุมแคบแล้วโดนปืนยิงทะลุ ให้ตายเถอะ มาดิ โอ้โหเชี่ยเอ้ยผมเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะผมอยากใช้กลแล้วว่ะตอนนี้คือคือเขาดักกันเป็นส่วนใหญ่เลยเว้ย เอาดิเอามาล่ะเอามาล่ะ จะดักก็ดักให้สุด มา
Hostile hunter-killer drone inbound.
ใครวะ เอาดิเอาดิสวยเลยเพื่อน
We've taken the lead.
เฮ้ย อะไรแอบอีกแล้วนะแอบอีกแล้วนะเพื่อน ไปผมวิ่งก่อนเลยอะจังหวะเนี้ย
Inbound. Enemy
เฮ้ยโอ้โหปาดไปดิขอนั่งก่อนใจเย็นเอาเป็นว่าผมปา
Keep on them.
เอาชัวร์ก่อนแล้วกัน โอ้โหลึกแล้วลึกแล้ว ช็อตนี้มาลึกแล้วครับ ผมลองเช็คตรงนี้ดู
Friendly strafe run is incoming.
โอเคยังไม่เจอนะครับตอนนี้คือห้าสิบแปดไปแล้วทุกคน อุ๊ยโหอะไรวะเนี่ย โอเคเรียบร้อยหกสิบไปแล้วเฮ้ยเอาอ่ะครั้งแรกผมเล่น JAK ก็ได้เรื่องอยู่ในเนี่ยทำเป็นเล่นไปแต่ว่าไม่ได้ เอ็ม วี พี ว่ะจะถึงยี่สิบป่ะเนี่ยไม่น่าถึงแล้วแหละเอาเป็นว่าผมไม่ได้ เอ็ม วี พี น่าจะเป็นเพราะว่าผมตุยเยอะนั่นแหละ
Go.
โอ้โห สกอร์ โอเคแต่ว่าผมตุยเยอะไปเฉยนะครับเราว่าดีเดือดไง <laughs> ได้ไปสิบเก้า kill นะครับยังไงก็หยุนหยวนผมด้วยแล้วกันนะครับผมทุกคนคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปร้อนวิชาแม็กไฟแล้วกันนะครับซึ่งผมก็ได้มาจากคอมเมนต์หรือว่าคนที่มา ดี เอ็ม ผมนี่แหละว่าอยากให้ผมลองเล่น JAK Perk ไฟวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวถ้า skin เข้ามาเนี่ยผมจะรีบรีวิว skin ของ JAK เลยแล้วที่สำคัญเลยก็จะมาเจาะลึกแล้วก็ลองไปใช้จนชินอีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมก็เล่นได้นะผมว่าผมพอเล่นได้แต่ว่าก็น่าจะต้องฝึกกันอีกนิดนึงเพราะว่าความเคยชินเนี่ยมันไม่มันเป็นศูนย์เลยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยจะชินเนาะแต่ว่าคลิปนี้ไปลอง training mode มาก็ถือว่าเอ่อร้อนวิชานิดหน่อยนะครับก็เลยแบบขอจัดสักคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กันมานะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับและที่สำคัญเลยใครที่อยากจะให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์มานะครับผมแต่ถ้า Super Chat เนี่ยก็จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับโอเคเจอกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ